นี่ มาแล้ว มาแล้ว โตหยัง นี่ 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 เนี่ย เพราะว่าหยัง มาแล้ว สิมาทำลาย คือสิมาอยู่นำกัน นี่ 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 เฮ้ย แต่อีกตัวหนึ่ง บุ้ย พุ้น มันกินหลายมื้อแล้วนี่ นี่ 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 จะมาทำลาย คือสิมาอยู่นำนี่ หึ ให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดนี่บาดนี้ โอ้ เด้อ เด้อ มาแล้ว ใส่ละ สิตืด มันคือตัวใหญ่แท้ อุ๊ย จ้ะ โมสิหมดซะบ่ โอ้ ดอกไม้ข่อยนี่ มันมาตัวใหญ่แฮงแท้ นี่ โอ้ย หา หา หาซอยกันค่ะ หาซอยกัน ไผตาดี โอ้ ตืด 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 อะ ตืด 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 มาแล้วค่ะ มาเริ่มมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว บาด ปิ้ว พี่ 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 โอ้ย ตัวนี้แฮงใหญ่คักเนี่ย เนี่ย ตุ๊ด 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 พูนพี่น้อง นี่ตัวนี้ ใหญ่คัก อี เนี่ย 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 นี่ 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 เอ้ย พูน ตัวนี้แฮงใหญ่คักเลย โทษ โทษ ดื้อๆ คักบ่บาดดอกไม้ข่อยหมด แม้แต่ผักข่อยก็สิหมดเลยบาดนี้ ดื้อ คือใหญ่แท้ เบิ่ง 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 อีตาโล ดื้อ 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 อ้าย ขี้แตก <laughs> เอ้ย ขี้แตก ขี้แตก <coughs> นี่ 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 ตัวนี้ยังคักปานนี่ อายเอ้ย พี่ ดื้อ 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 ตัวที่สาม นี่ พี่มาแล้ว มาแล้ว เริ่มมาแล้วดอกไม้ข่อย เนี่ย สิมาอยู่นำหรือสิมาทำลายบาดนี้ ฮะ เจ้าสิมาอยู่หรือเจ้าจะมาทำลาย โอ้ย มันคือตัวใหญ่แท้ ข่อยจั่งเอาไปเลยเนาะ <laughs> โอ้ย มันงอสิข่อย เอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ อีหัวโตโต อื้อ นี่ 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 จึ๊ก คือเผาพูน หนทางพูน เอาแม่หลง จัดการ จัดการแม่หลง นี่ตัวหนึ่ง เอาตัวนี้กัน ไปซั่น เอ้ย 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 บ่ได้ บ่ได้ มึงมาอยู่ มึงมาทำลาย มาทำลายอย่างเดียว นี่ ดึง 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 พี่น้อง จบไปกับทีมนี้นะคะ กับตัวใหญ่ๆ ค่ะ จู้ ปูปูน หนทางปูน โอ้ย หาอีก หาอีก มีอีกปะ เอ้ย สามตัวแล้ว ว้า ลูกน้อยก็มีบาดนี่ ฮังก็มี เอ้ย มีจังใดบาดนี่ หมดเลย หมด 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 ในระหว่างสองมื้อนี่ โอ้ย นี่ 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 โอ้ย แมงบ่งแม่เว้ย โอ้ย บ่หยอกจั่งใดละเบิ่งแหน่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ไอ้ตาย สองมื้อก็หมดเท่านั้นแหล้วดอกไม้เฮา โอ้ย ตาย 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 ตายแล้ว เอ้ย เดี๋ยว มื้ออื่นเฮามาหาใหม่เนาะค่ะ นี่ ตาคือสวย นี่ แบบนี้เบิ่งติล่ะ มันกินมันขี้ลงมา เบิ่งผลบ่เลยค่ะ มันขี้มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ว่าเห็นขี้มันแล้ว หลายมื้อแล้วเนี่ยค่ะ มันสิมาอยู่ใกล้ต้นนะนี่ สมุนไพร อุ้ย พี่ ขี้มัน มันกินขี้แล้วกินหลายมื้อแล้วนี่ อุ้ย ค่ะ จบไป อุ้ย นี่ นี่ ตัวนี้ไส้ขาดแล้ว นี่ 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 เนี่ย ตัวนี้ไส้ขาดแล้ว จัดการมันแล้ว ดึงองบัวออกหลายนี่ ดึงแล้วก็ไส้ขาด หาซอยกันเบิ่งมีอีกวะ เอ้ย เป็นว่าบ่มีมื้อนี้ มื้ออื่นค่อยมาหากันใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ